สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แนวทางที่ให้ไม่การันตีว่าได้มาทุกครั้งหรือทุกรอบนะคะ อ่ะ ได้ประมาณนี้ ได้อยู่ 1 1ได้อยู่นะ1ลุวิ่งรุด1ดูแมลงดูแมลง76ทุกคนฮานอยปกติออกอะไรอะ เบิ้ลตามตารางค่ะ <laughs> นี่ทุกคน ลายมือแบบ <laughs> ดูตัวเลขเอาเด้อ ลายมือไม่สวยนะฮะ อาจจะมางองมังแงงนะทุกคน งิงงิง นี่นะขอรับ ประมาณนี้นะทุกคน ในปกติออกอะไร 48862 อุ้ยตายตกใจหมด โอ้ยแป๊บนึงรับโทรศัพท์ก่อน 17 ประมาณนี้นะทุกคน ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ วันนี้ตัวเด่น 1 กับ 7 ค่ะ 147 ก็ได้นะทุกคนในตลาด